ดูท้องฉันสีโตขึ้นเยอะเลย อุ๊ยขอโทษขอโทษเผลอตด
ณเมืองแห่งนั้น
หน้าชุดฉันสวยไหมฉันเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่น่ะ มันเป็นสีชมพูสวยด้วยมีเกล็ดด้วย
โอ้สวยจังเลยจ้าเจ้าหญิงจ๊ะจ๋า เอลิน่าก็อยากจะเปลี่ยนชุดเหมือนกันนะแต่เอลิน่ายังหาชุดที่ถูกใจยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวว่างๆฉันจะไปหาแม่หมูแล้วก็เสกให้เธอมีขาแล้วฉันก็จะพาเธอไปช้อปปิ้งนะ
ได้เลยจ้าอุ้ยตื่นเต้นจังเลยเอลิน่าอยากได้ชุดใหม่เร็วๆอยากได้ชุดสวยๆเหมือนจ๊ะจ๋านี่แหละ
เอลิน่าจะจ๋าได้สร้อยใหม่ด้วยนะ เอเลน่าดูสิจ๊ะสร้อยของฉันเพิ่งซื้อใหม่เหมือนกันสวยไหมเป็นรูปดอกไม้ด้วย
โอ้ยสวยจังเลยเอลีน่าก็อยากได้เหมือนกัน อยากได้สร้อยใหม่อยากได้ชุดใหม่
ไม่เป็นไรพวกเธอฉันมีสร้อยอยู่อีกด้วย
โอ้โหสร้อยเยอะแยะเลยเอลีน่าก็อยากได้สร้อยเหมือนกันนะจ๊ะจ๋าลองใส่ให้เอลีน่าสิเอลีน่าใส่สร้อยอันไหนแล้วถึงจะสวย อุ้ยแบบนี้ก็สวยนะจ๊ะอุ้ยเอาไม่เห็นมันจะมีไอตัวนั้นเลย โอ้เป็นสีอะไรคะจ๊ะจ๋า
สีชมพูอ่อน
สีชมพูด้วยสวยจังเลยนะเนี่ย
ฉันจะมาลองอีกแบบนะ
โอ้โห ไหนดูซิอีกแบบนึงเป็นแบบไหนจ๊ะ
หัวใจ
เหรอคะเป็นรูปหัวใจด้วย ขอลองใส่หน่อยสิคะ
โอเคอันนี้มันหลุดเฉยๆ
โอ้โหเจ้าหญิงจ๊ะจ๋าสร้อยสวยจังเลยจ้าเอลิน่าชอบรูปหัวใจนะ
โอ้ยพวกเธอมีตั้งเยอะตั้งแยะแบ่งกันนะ โอ้ยมันมีแค่2 อันไม่เป็นไรโซฟีก็มีแล้วนี่นะ โอ้ยพูดไปพูดมาชักจะหิวแล้วเอลิน่ามีอะไรให้กินบ้าง ดูสิท้องแฟบเลยหิวจังเลย
โอ้จ๊ะจ๋าหิวเหรอจ๊ะเอลีน่าไม่มีอาหารอะไรเลยนะแต่ว่าเอลีน่ามีถั่วอยู่นะจ๊ะจ๋าชอบกินถั่วไหมจ๊ะ
ชอบจ้าของโปรดจ้าจ๋าเลย
ได้เลยจ้าเดี๋ยวเอลีน่าจะเอามาให้จ๊ะจ๋าเยอะแยะเลย ถั่วอร่อยอร่อยนะ
โอ้ น่ากินจังฉันแกะเลยนะ
ได้เลยได้เลยจ๊ะจ๋าแกะกินเลยเอาให้เต็มที่เลยนะ
ฉันแกะไม่ได้ อุ้ยถั่วเยอะแยะเลยของโปรดของจ๊ะจ๋าเลยล่ะฉันแกะกินแล้วนะ
ตามสบายเลยจ้า แต่เอลีน่ามีอะไรจะเตือนอยู่อย่างหนึ่งนะจ๊ะเงือกน้อยจ๊ะจ๋า ถ้ากินถั่วเยอะไปนะ ระวังท้องอืดนะแล้วก็ <laughs> ตดเหม็นมากๆเลย
เอลิน่า จ๋าแกะกินเลยนะ เอาเพื่อนๆใครอยากกินก็กินเลย
เอลีน่าให้จ๊ะจ๋ากินเถอะเอลีน่าอิ่มแล้ว ถ้าจ๊ะจ๋าชอบก็กินไปเลยนะกินเยอะๆนะจ๊ะ เพื่อนๆ เราต้องหาผ้ามาปิดจมูกแล้วล่ะระวังเงือกน้อยจ๊ะจ๋าจะตดใส่หน้านะ
ปิดจมูก โอ๊ยเธอทำไมมันอร่อยอย่างนี้ของโปรดของโปรด เราจะกินให้เยอะๆเลย ไม่ต้องมาขู่เราหรอกว่าเราจะท้องอืดอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อย
หลังจากนั้นเงือกน้อยจ๊ะจ๋า ก็กินถั่วเข้าไปเยอะแยะเลย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เรารู้สึกปวดท้องเอลิน่าฉันปวดท้อง ดูท้องฉันสีโตขึ้นเยอะเลย ขอโทษขอโทษเผลอตด เอลิน่าเธอเหม็นไหม
โอ้โห ฉันว่าแล้ว เหม็นมากเลยพวกเธอเหม็นกันไหม โอ้โห บอกแล้วว่าอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะดูสิ ตดออกมาชุดใหญ่เลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่น่ากินเยอะเลยเราช่วยจ๊ะจ๋าด้วย จ๊ะจ๋าปวดท้อง อุ๊ยตดอีกแล้วตดอีกแล้ว วันนี้ bye bye นะคะ ไปขอไปกินยาแก้ท้องอืดก่อน bye bye อุ๊ยตดอีกทีนึงแล้ว